มาแล้วครับ ตัวอย่างหนังอย่างเป็นทางการของ Barbie Mermaid Power ที่พวกเรานั้นรอคอยกันมาอย่างยาวนาน ในขณะที่แฟนคลับจากนานาประเทศก็รู้สึกตื่นเต้นกับภาพต่างๆ รวมถึงการฉายแบบพิเศษในประเทศออสเตรเลีย ที่ทำให้แฟนๆบาร์บี้ทั่วโลกอิจฉากันเป็นอย่างมาก และนอกจากที่ Barbie Official YouTube Channel จะได้เผยแพร่ตัวอย่างหนังใหม่นี้แล้ว Barbie ก็ยังได้เปิดเผยเนื้อเรื่องคร่าวๆ ให้พวกเราได้รู้กันอีกด้วย แม้ว่าในเวลานี้ตัวอย่างหนังนั้นจะถูกตั้งเป็นส่วนตัวไปแล้ว แต่ว่าผมก็อยากนำเนื้อเรื่องมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ และถ้าเพื่อนๆเหล่าคนรักบาร์บี้ทุกคนพร้อมแล้ว ก็ไปฟังกันได้เลย ร่วมกับบาร์บี้บรุกลินโรเบิร์ตส์ บาร์บี้มาริบูโรเบิร์ตส์ และเหล่าน้องสาวของเธอ สคิปเปอร์ สเตซี่ และเชลซี ในการผจญภัยใต้น้ำ ขณะที่พวกเธอกลายเป็นนางเงือก เพื่อช่วยกอบกู้โลกแห่งแปซิฟิกา ใน Barbie Mermaid Power Barbie และ Barbie ถูกเรียกตัวโดยไอล่า ตัวละครเดิมจากหนัง Barbie Dolphin Magic ให้มาแข่งขันเพื่อที่จะเป็นผู้พิทักษ์พลังใต้น้ำ ด้วยแบบทดสอบที่ถูกออกแบบมาเพื่อหาขุมพลังภายในตัวของพวกเขาโดยเฉพาะ จากการแข่งขันนี้พวกเธอได้พบว่าตนเองนั้นเป็นนางเงือกแห่งดิน อากาศ น้ำ หรือไฟ ขณะที่ได้ทำความรู้จักกับเพื่อนสัตว์ และนางเงือกใหม่ๆนั่นเอง ในเรื่องราวแห่งมิตรภาพ การผจญภัย และความกล้าหาญนี้ บรุกลิน มาริบู และครอบครัวได้ประสบการณ์ตรงในการรักษาสมดุลของโลกเบื้องบน และโลกใต้ท้องทะเล และได้รู้ถึงบทเรียนในการค้นหาพลังภายในตัวเองพร้อมกันด้วย และนี่ก็เป็นเนื้อเรื่องคร่าวๆ ที่ทางบาร์บี้ได้เปิดเผยผ่านคลิปตัวอย่างหนังนั่นเองล่ะครับ สำหรับใครที่อยากจะดูตัวอย่างหนังอย่างเป็นทางการของ Barbie Mermaid Power ผมได้วางลิงก์ไว้ที่ Description แล้วนะครับผม และสำหรับคนไทยที่ฟังภาษาอังกฤษไม่ออก ผมก็ได้ทำตัวอย่างซับไทยไว้ให้ด้วย โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม บ๊ายบาย